สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.นงเยาว์ เกษตรภิบาล วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์และผลกระทบจากการระบาดของโรค COVID-19 กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรค COVID-19 ว่าคืออะไร โรค COVID-19 เกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า SARS-CoV-2 เป็นเชื้อไวรัสลำดับที่ 7 ในตระกูลโคโรนาไวรัส Lineage B จีนัสเบต้าโคโรนาไวรัส ถูกค้นพบครั้งแรกในอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่จากคนสู่คน มีการระบาดอย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไข้ ไอ และหายใจลำบาก และอาจถึงแก่ชีวิตได้ วันที่ 30 มกราคม 2563 องค์การอนามัยโลกได้ประกาศการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 ให้เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ หลังจากนั้นโรค COVID-19 ได้มีการแพร่ระบาดไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สถานการณ์การระบาดและการควบคุมโรค COVID-19 ในประเทศไทย ผู้ป่วยโรค COVID-19 มีทั้งผู้ที่มีอาการและผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ ดังนั้นเราก็จะมีการแบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษ มีการเฝ้าระวังอย่างเป็นระบบ ประกอบด้วยบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่แออัด ผู้ที่มีอาชีพสัมผัสกับผู้อื่นจำนวนมาก เช่นไกด์ทัวร์ ผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ผู้ต้องโทษแรกรับเข้าเรือนจำ และกลุ่มแรงงานต่างด้าว สำหรับกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องติดตามผู้สัมผัสโรค ประกอบด้วยติดตามกลุ่มผู้สัมผัสโรค อันที่ 2 ก็จะเป็นตรวจหาเชื้อทั้งผู้ที่มีอาการและไม่มีอาการของโรค และกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้ป่วยกลุ่มสงสัยว่าติดเชื้อ ซึ่งในกลุ่มนี้จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นกับความเสี่ยง และอาจจะมีการขยายในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหลังจากที่เรามีการจัดกลุ่ม เราก็อาจจะแบ่งคนไข้ออกมาเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มเสี่ยง กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย และกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง สำหรับประเทศไทยเรามีเป้าหมายในการตรวจหาเชื้อประมาณ 2,500 ถึง 5,000 คนต่อ 1 ล้านประชากร ต่อไปจะกล่าวถึงวงจรการติดเชื้อ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือเชื้อก่อโรค องค์ประกอบที่ 2 ก็จะเป็นแหล่งของเชื้อโรค องค์ประกอบที่ 3 คือทางออกของเชื้อโรค องค์ประกอบที่ 4 คือวิถีทางการแพร่กระจายเชื้อ องค์ประกอบที่ 5 คือทางเข้าของเชื้อโรค และองค์ประกอบที่ 6 ก็คือผู้ที่มีความไวต่อการรับเชื้อ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป องค์ประกอบที่ 1 คือเชื้อก่อโรค โรค COVID-19 เกิดจากเชื้อซาโควี2 ระยะฟักตัว 2-14 วัน และอาจนานถึง 28 วัน ทุกคนมีโอกาสติดเชื้อ เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ ซึ่งร่างกายของทุกคนยังไม่มีภูมิคุ้มกัน องค์ประกอบที่ 2 คือแหล่งของเชื้อโรค สำหรับโรค COVID-19 ในประเทศไทย แหล่งของเชื้อโรคคือสนามมวย สถานบันเทิง ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรง ผู้ติดเชื้อที่มีอาการเล็กน้อย เช่น มีน้ำมูก ไอจาม และจากมือที่ปนเปื้อนเชื้อ จากที่หลายๆท่านนะคะ มีข้อสงสัยว่าเชื้อไวรัส COVID-19 เนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ เราก็ได้รับความกรุณาจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ได้ให้ความรู้ไว้ว่าถ้าเชื้อไวรัสนี้อยู่ในละอองน้ำมูก เสมหะ น้ำลาย น้ำตา สารคัดหลั่งต่างๆ ไวรัสจะมีชีวิตอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานานประมาณ 5 นาที แต่ถ้าเชื้อนี้อยู่บนวัสดุ เช่น ลูกบิดประตูที่จับบนรถไฟฟ้า ราวบันได จะมีอายุอยู่ได้นานประมาณ 7-8 ชั่วโมง และถ้าอยู่บนเสื้อผ้ากระดาษทิชชู่ หรือผ้าเช็ดหน้า จะมีอายุอยู่ได้นานถึง 8-12 ชั่วโมง และถ้าอยู่บนโต๊ะพื้นผิวเรียบ จะมีชีวิตอยู่ได้ 24-48 ชั่วโมง หรือว่า 1-2 วัน ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเชื้ออยู่ในตู้เย็นนะคะ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อเนี่ยนะคะ ที่อุณหภูมิ 4 องศา เชื้ออาจจะมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 1 เดือนค่ะ ต่อไปจะกล่าวถึงวิถีทางการแพร่กระจายเชื้อ โรค COVID-19 มีวิถีทางหลักในการแพร่กระจายเชื้อ คือทางละอองฝอยผ่านการไอจาม หรือ Droplet Transmission ซึ่งจะสามารถติดต่อได้ในระยะห่าง 1-2 เมตร 2 จะเป็นการสัมผัส ซึ่งอาจจะเป็นการสัมผัสทางตรง หรือการสัมผัสทางอ้อม และ 3 คือผ่านทางละอองฝอยขนาดเล็ก หรือ Airborne Transmission ซึ่งตรงนี้ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม เนื่องจากว่าในการศึกษาบางอย่างนะคะ ก็พบว่า เชื้อโรค COVID-19 สามารถที่จะแพร่กระจายทาง airborne ได้ อย่างเช่นในขณะที่มีการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งคนไข้อาจจะมีอาการไอจาม แล้วทำให้เกิดฝอยละอองขนาดเล็กนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อมาสู่บุคลากรทางการแพทย์ได้ สำหรับวิธีทางการแพร่กระจายเชื้อนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาว่าขนาดของเชื้อเนี่ยมีผลไหมนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเชื้อนะคะที่มีขนาดนะคะมากกว่า 5 ไมครอนนะคะ ตรงนี้ก็จะแพร่กระจายผ่านทาง droplet นะคะ ซึ่งโดยปกติก็จะไปได้ไกลประมาณ 1-2 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเวลาที่เราให้ทำ social distancing เนี่ยนะคะ เราถึงให้รักษาระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ แต่ในบางกรณีหรือบางกิจกรรมที่กล่าวมาแล้ว อย่างเช่นการใส่ท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เกิดฝอยละอองขนาดเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นฝอยละอองขนาดเล็กเนี่ยก็จะสามารถนะคะลงมาสู่นะคะมาสู่ปอดได้ แล้วก็ทำให้เกิดปอดอักเสบได้ง่ายนะคะ ซึ่งคำว่าขนาดเล็กก็หมายถึงว่าเชื้อมีขนาดน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ไมครอนนะคะ ตรงนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง Droplet Transmission กับ Airborne Transmission ค่ะสำหรับวิธีการติดต่อของโรค COVID-19 นะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่าเชื้อโรคนี้นะคะ สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ ผ่านทางละอองฝอยจากการไอจามของผู้ติดเชื้อนะคะ หรือสัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ และอาจจะมาจากการสัมผัสเสื้อผ้าหรือของใช้ของผู้ติดเชื้อ สำหรับอีกองค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือจะต้องมีผู้ที่ไวต่อการรับเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มีสุขภาพดีทั่วๆไปนะคะ มีภาวะโภชนาการดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็จะ เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้น้อยกว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ย เมื่อเกิดการติดเชื้อเราก็จะมีอาการรุนแรงกว่าคนปกตินะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยผู้ป่วยนะคะ อาจจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดนะคะ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ผู้ป่วยเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 1 ปี ซึ่งในเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปีเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันต่างๆของร่างกายจะยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็จะง่ายต่อการรับเชื้อ และในทางตรงกันข้ามก็คือในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยภูมิคุ้มกันต่างๆก็จะเสื่อมถอยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ติดเชื้อโรค COVID-19 ได้ง่ายเช่นกัน เมื่อเรามาดูนะคะเกี่ยวกับอัตราตายนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็อัตราการแพร่กระจายเชื้อนะคะสำหรับโรค COVID-19 นะคะเราจะเห็นว่าอัตราตายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% นะคะและอัตราการแพร่เชื้อนะคะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 5.5 นั่นหมายความว่าผู้ป่วย 1 รายเนี่ยจะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้ประมาณ 1.4 ถึง 5.5 คนค่ะ ค่ะเมื่อเรามาพิจารณานะคะจากการทบทวนวรรณกรรมนะคะก็จะพบว่านะคะขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะได้ระบุไว้ว่าผู้ติดเชื้อ1รายนะคะจะแพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่นได้ประมาณ 2-3 คนนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคำนะคะที่ทุกท่านคงจะรู้จักก็คือคำว่า super spreader นะคะหมายถึงผู้ติดเชื้อที่มีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อไปยังบุคคลอื่นได้มากกว่าค่าเฉลี่ยในจำนวนหลายๆเท่านะคะหรือแพร่กระจายเชื้อไปสู่บุคคลอื่นเนี่ยได้ประมาณ 20 คนนะคะดังการศึกษาในประเทศจีนเนี่ยพบว่าผู้ป่วย1รายสามารถแพร่กระจายเชื้อไปให้คนอื่นได้ถึง 28 คนสำหรับประเทศเกาหลีนะคะมี2การศึกษา การศึกษาแรกเนี่ยพบว่านะคะผู้ป่วย1รายสามารถแพร่กระจายเชื้อไปให้คนอื่นได้31คนนะคะและอีก1การศึกษาก็คือ1รายสามารถแพร่กระจายเชื้อไปได้54คนนะคะสำหรับประเทศไทยเรานะคะ super spreader ที่เราพบก็คือกรณีของสนามมวยลุมพินีนะคะพบว่าผู้ป่วย1รายเนี่ยสามารถแพร่กระจายเชื้อไปให้บุคคลอื่นเนี่ยได้มากกว่า50คนค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคงจะต้อง ระมัดระวังนะคะที่อาจจะเกิด super spreader ได้นะคะ เนื่องจากโรค COVID-19 นะคะเป็นโรคที่มีอัตราการแพร่เชื้อนะคะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะคะข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคม 2563 เนี่ยพบว่ามีผู้ป่วยทั่วโลกนะคะประมาณ 25 ล้านรายนะคะแล้วก็ในจำนวนนี้มีผู้ที่เสียชีวิตนะคะจากโรค COVID-19 นะคะประมาณ 845,000 รายค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรค COVID-19 นะคะก็จะเห็นว่า 10 อันดับแรกนะคะที่มีผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดเลยอันดับแรกก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะรองลงมาคือบราซิล อินเดีย รัสเซีย แอฟริกาใต้ เปรู เม็กซิโก โคลอมเบีย ชิลี และสเปน สำหรับข้อมูลทางด้านขวามือนะคะก็จะระบุว่านะคะผู้สีแดงนี่จะเป็นจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็สีฟ้าจะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ใน ระหว่างการรักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะคะสำหรับสีดำก็จะเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาจนถึงวันที่ 17 สิงหาคมเนี่ยนะคะ ก็จะพบว่านะคะจำนวนเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็จะพบว่ามีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 3,411 รายนะคะ โดยรักษาหายแล้วเนี่ยนะคะ 3,252 รายนะคะ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ 101 รายนะคะ และมีผู้เสียชีวิตนะคะ 58 รายค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะ ที่เราช่วยกันนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนนะคะ ที่ทำให้บ้านเราเนี่ยสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิดเนี่ยยัง ทรงตัวอยู่นะคะ สำหรับผลกระทบจากการระบาดของโรค COVID-19 นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็โรค COVID-19 นะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะการตกงานวิกฤตทางการเงิน ขาดรายได้นะคะ หรือบางคนก็จะมีรายได้ลดลงนะคะ บางคนก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านที่2ก็จะส่งผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางด้านการเดินทางนะคะ ก็ต้องมีการคัดกรองมีความยากลำบากมากขึ้นนะคะ ทางด้านการศึกษานะคะ ก็จะต้องมีการเรียนนะคะ ทั้งในห้องแล้วก็การเรียนออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเรียนการสอนในห้องก็จะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการของรัฐนะคะถัดมาก็จะเป็นการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะ อันนี้ก็ส่งผลกระทบนะคะ แต่ก็อาจจะลดลงจากระยะแรกๆนะคะ อย่างไรก็ตามเวลาที่เราไปเดินห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ตามก็จะต้องมีการนะคะ สแกนนะคะ ไทยชนะใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมที่เป็นประเพณีที่มีคนไปจำนวนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังถูกจำกัดอยู่นะคะ แต่ก็สามารถทำได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ผลกระทบอีกด้านหนึ่งที่ไม่น้อยไปกว่ากันเลยก็คือทางด้านจิตใจนะคะ โควิด-19 เนี่ยก็ทำให้คนเกิดภาวะเครียดนะคะ วิตกกังวลนะคะ อาจจะเกิดจากกลัวการติดเชื้อนะคะ แล้วก็นอกจากนี้คนไข้บางรายเนี่ยก็เกิดภาวะซึมเศร้านะคะค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลกระทบโดยรวมนะคะ จากโรค COVID-19 ค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรค COVID-19 นะคะ เราจะเห็นว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยกันในการป้องกันได้นะคะ ถ้าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความร่วมมือร่วมใจนะคะ ดังนั้นขอทุกท่านนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสาร มช.ร่วมใจสู้ภัย COVID-19 ได้ทางเว็บไซต์และ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ